ซื้อคันนี้ไปใช้ยาวๆเลยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับอ้วนพระราม2อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 13 เมษายนนะครับ 68 นะ วันนี้มีรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็น Yamaha Mio นะครับ Mio 125 ปี 2010 นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถน่าใช้มากนะครับ ซื้อไปใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ก็มาฟังรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวพาดูเดินดูรอบๆนะครับ คันนี้เป็น Mio 125 นะครับ ปี 2010 เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษี 68 นะครับ คันนี้เครื่องทำการฟิตให้ใหม่นะครับ ฟิตเครื่องให้ใหม่โดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ เบ้ากุญแจเปลี่ยนใหม่นะครับ มีกุญแจ 2 ดอกนะครับ ซื้อคันนี้ไปก็คือใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับ ชุดสีก็ถือว่าสวยนะครับ 90% เลยนะ ชุดสี 90% เลยนะครับ ชุดสีดีไม่มีแตกหักนะครับ นี่ก็จะมีรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานนะครับ นี่เล็กๆน้อยๆนะ นี่คันนี้ถือว่า คุ้มมากเลยนะครับ คันนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ถ้าใครได้ไปนะ เพราะว่าเครื่องฟิตให้ใหม่ แล้วก็น้ำมันเครื่องของเหลวอะไรเปลี่ยนถ่ายใหม่หมดนะครับ แบตเตอรี่ก็ใหม่ ระบบไฟติดครบนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ นี่เครื่องติดแล้วนะครับ เครื่องติดแล้วนะ เงียบมากเลยนะครับ เดินเบานิ่งๆเลยนะ เครื่องเดินเบานิ่งๆเลยนะครับ นะคันนี้เครื่องดีมากนะครับ เครื่องฟิตใหม่นะนี่ เดินเบานิ่งๆเลยนะครับ มาดูระบบไฟนะครับ ไฟเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ติดครบนะครับ แต่ดังนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับ คันนี้ราคาเบาๆ 14,500 บาทนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ ภาษี 68 นะครับ เป็นมีโอ 125 นะครับ ปี 2010 นะ ซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ถ้ากรุงเทพและจังหวัดปริมณฑลนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ ผมส่งด้วยรถตัวเองนะครับ คิดแค่ค่าน้ำมันนะครับ แต่ต้องมัดจำค่าส่งก่อนนะครับ แล้วค่าตัวรถเอาไว้เก็บปลายทางได้ แต่ถ้าเข้ามาดูรถด้วยตัวเองไม่ต้องมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับ เน้นนะครับ เข้ามาดูมาลองขับด้วยตัวเองไม่ต้องมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถอยู่สมุทรสาครนะครับ ตรงข้ามวัดเกตุมนะครับ รถอยู่สมุทรสาครฝั่งตรงข้ามวัดเกตุมนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ฝากกดติดตามอ้วนพระราม2ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามานะครับ หรือใครมีมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้ใช้แล้วไม่รู้อยากจะไปขายที่ไหนก็ลองส่งรูปมาตีราคาที่เราได้นะครับ ถ้า ราคาตรงกันนะครับ พร้อมรับซื้อให้ถึงหน้าบ้านนะครับ